คุณกำลังอยู่กับบทความโลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร เวลาช้อนหุ้นยิ่งใหญ่ การปรับตัวขึ้นของหุ้นจีนอย่างโดดเด่นในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานั้น น่าจะทำให้หลายคนเริ่มคิดว่า ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเริ่มช้อนหุ้น หลังภาวะวิกฤตที่ดำเนินมาตั้งแต่ต้นปี เฉพาะอย่างยิ่งหุ้นเทคของจีนที่ตกลงมาอย่างหนักต่อเนื่องยาวนาน ดัชนีตลาดหุ้นเซินเจิ้นตั้งแต่ต้นปีตกลงมาอย่างหนักตามตลาดหุ้น NASDAQ และตกลงมาต่ำที่สุดถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะเริ่มปรับตัวขึ้น และเฉพาะในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ก็ปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วถึงประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หุ้นเทคยักษ์ใหญ่หลายตัวปรับตัวขึ้นแรงมาก หุ้นบาบาหรืออาลีบาบาปรับตัวขึ้นถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงเดือนเดียว และนี่ก็คือหุ้นที่ผมเคยเขียนถึงเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าราคาหุ้นได้ตกลงมามากจนค่า พี อี เหลือเพียง สิบเจ็ด เท่า ในขณะที่หุ้นก็ยังแข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ ดังนั้นมันอาจจะกลายเป็นหุ้น value ไปแล้ว เช่นเดียวกับหุ้น Tencent ที่ราคาวิ่งขึ้นไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงเดือนเดียวเช่นเดียวกัน คำถามที่น่าสนใจก็คือแล้วหุ้นเทคยักษ์ใหญ่ของโลกที่ส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดอยู่ในตลาดหุ้นอเมริกา หรือหุ้นยิ่งใหญ่อื่นๆในตลาดหุ้นอื่นเล่า ถึงเวลาหรือยังที่เราจะเข้าไปช้อนซื้อหุ้น และหวังว่ามันจะเริ่มปรับตัวขึ้นไปโดดเด่นแบบที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นจีนในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาลองมาดูกันว่าหุ้นแต่ละตัวน่าสนใจที่จะช้อนซื้อมากน้อยแค่ไหน สิ่งที่ผมจะดูก็คงคล้ายๆกับกรณีของหุ้นจีน นั่นก็คือดูว่าหุ้นได้ตกลงมาจากจุดสูงสุดมากน้อยแค่ไหน ธุรกิจแข็งแกร่งและหรือยังเติบโตมากน้อยแค่ไหน ราคาหุ้นวัดจากค่า พี อี เป็นอย่างไร ถ้าหุ้นตกลงมาแรงมาก ธุรกิจยังแข็งแกร่งและไม่ถดถอยลงในระยะยาว และค่า พี อี ต่ำ หรือไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ เท่า ผมคิดว่าการช้อนซื้อหุ้นลงทุนระยะยาวนั้น ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดี และมีโอกาสได้ผลตอบแทนที่ใช้ได้ อย่างน้อยก็น่าจะได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ แบบทบต้นในระยะเวลาอย่างน้อย ห้า ปีข้างหน้า โดยที่เราจะไม่สนใจเรื่องเศรษฐกิจและภาวะวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นต่อเนื่องไปอีกเริ่มที่ตลาดหุ้นอเมริกาที่หุ้น Netflix ซึ่งผมคิดว่าหุ้นตกลงมาอย่างหนักที่สุดบริษัทหนึ่ง คือตกลงมาจากจุดสูงสุดถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เกือบ เจ็ดร้อย เหรียญ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญ เมื่อ สองถึงสาม วันก่อน ค่า พี อี อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสาม เท่า ในขณะที่ผมคิดว่าธุรกิจของ Netflix นั้นก็น่าจะยังแข็งแกร่งและแข่งขันได้ทั่วโลก และความต้องการสินค้าหรือบริการของ Netflix นั้นก็น่าจะยังมีอยู่ต่อไป และไม่ลดลงในหลายๆปีข้างหน้า หุ้น Facebook หรือ Meta ตกลงมาจากจุดสูงสุดที่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญ เหลือเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญ หรือลดลงประมาณ ห้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลาไม่ถึงปีเช่นเดียวกัน และค่า พี อี ก็ลดต่ำลงจนแทบไม่น่าเชื่อ เหลือเพียง สิบสองจุดเจ็ด เท่า กลายเป็นหุ้น value ไปแล้ว ในขณะที่ตัวธุรกิจเองนั้น ผมคิดว่าเราคงใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทต่อไปเรื่อยๆ และนี่เป็นเรื่องของ Network Effect ที่ลูกค้าไม่ย้ายหรือหนีไปได้ง่าย เพราะเขาต้องการที่จะติดต่อกับคนที่ใช้เครือข่ายสังคมนี้เหมือนกัน หุ้น Amazon ตกลงมา สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบหก เหลือ หนึ่งร้อยสิบหก เหรียญ แต่ราคาหุ้นนั้นยังถือว่าแพงมาก มีค่า พี อี ห้าสิบหก เท่า และเมื่อเปรียบเทียบกับหุ้นบาบาที่คล้ายๆกัน แต่มีค่า พี อี สามสิบห้า เท่า ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าหุ้น Amazon นั้นน่าซื้อหรือยัง แต่ในความรู้สึกก็คือ หุ้นนี้ยังไม่น่าจะเป็นหุ้น value ที่เน้นว่าหุ้นต้องถูก หุ้น Google หรือ Alphabet ซึ่งในความรู้สึกของผมก็คือเป็นธุรกิจสุดยอดในแง่ของความแข็งแกร่งที่ไม่ค่อยมีตัวเทียบ และโอกาสถูกทำลายก็ยากมาก และมันเป็นที่รวมความรู้ของโลกที่ทุกคนต้องใช้ พูดกันถึงขนาดว่าต่อไป เวลาจะเรียนรู้หรืออยากจะรู้อะไรก็ตามก็ให้ถามอากู อย่างไรก็ตามราคาหุ้นตกลงมาจาก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เหลือเพียง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญ หรือลดลงประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าจะไม่มากเมื่อเทียบกับหุ้นเทคอื่น แต่ราคาหุ้นก็ไม่แพงเลย ค่า พี อี เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ เท่า พอๆกับหุ้นธรรมดาธรรมดาในตลาด หุ้น Microsoft ต้องถือว่าเป็นหุ้นที่มั่นคงที่สุดในแง่ของเทค เนื่องจากว่าคอมพิวเตอร์ทุกตัวต้องใช้ ราคาร่วงลงมาจากสูงสุดที่ ยี่สิบหก เหรียญ ยี่สิบสาม เซนต์ เป็น ยี่สิบ เหรียญ ยี่สิบห้า เซนต์ หรือลดลง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่า พี อี ที่ ยี่สิบหกจุดหกสี่ เท่า ซึ่งก็น่าจะเรียกว่าสมเหตุสมผลและไม่แพง เพราะกิจการคงจะอยู่ไปได้เรื่อยๆ และก็น่าจะยังเติบโตต่อไปอย่างช้าๆ ตามการใช้คอมพิวเตอร์ของโลก หุ้น Apple ตกลงมาจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เหรียญ หรือลดลงมา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พอๆกับหุ้น Google และ Microsoft ในขณะที่ค่า พี อี เท่ากับ ยี่สิบสาม เท่า ซึ่งก็ไม่แพงเลยเมื่อเทียบกับเงินสดในบริษัทที่มีมากมาย อย่างไรก็ตามผมคิดว่ามองไปในอนาคตไกลๆ ความแข็งแกร่งก็ยังน่าจะเป็นรองหุ้นทั้งสองตัวนั้น เพราะมีโอกาสที่เทคโนโลยีมือถือเปลี่ยนมากกว่าเรื่องของซอฟต์แวร์ที่คนน่าจะติดมากกว่า หุ้นเจ้าของหลุยส์วิตตอง หรือ แอล วี เอ็ม เอช เป็นหุ้นยิ่งใหญ่ที่ไม่ใช่หุ้นเทคเลย แต่ยิ่งใหญ่ในสายตาของลูกค้าทั่วโลกที่ผมคิดว่าน่าจะหาคนแข่งยากพอๆกับหุ้นเทค ราคาหุ้นตกลงจาก เจ็ด ร้อยสามสิบสี่ เหรียญ เป็น ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญ หรือลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่ในยามวิกฤตโควิด และรวมถึงเรื่องของเงินเฟ้อนั้น สินค้าบริษัทก็ยังคงขายได้ดีมาก คนยังต้องเข้าคิวเพื่อเอาเงินไปจ่ายให้กับร้าน ราคาหุ้นล่าสุดเองก็ไม่แพง ค่า พี อี อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหก เท่า ทั้งหมดนั้นผมไม่ได้ชวนให้นักลงทุนซื้อหุ้น ผมเองก็ยังไม่ได้ซื้อเลย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะคิดว่าตนเองอาจจะไม่เก่งพอในการวิเคราะห์เทียบกับคนอื่นในตลาดที่มักจะมีมืออาชีพที่มักจะเรียนจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก และทุ่มเทเวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการติดตามศึกษา อย่างไรก็ตาม ผมก็คิดว่าในยามที่เกิดวิกฤต คนมักจะกลัวและไม่อยากจะซื้อหุ้นลงทุนในยามนี้ ซึ่งก็อาจจะทำให้หุ้นมีราคาถูกกว่าปกติ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ผมเองก็ยังมีหุ้นในตลาดหุ้นเวียดนาม ที่ผมเห็นว่ามีโอกาสที่จะเลือกหุ้นที่ยิ่งใหญ่ในเวียดนาม และทำเงินได้ดีในอนาคตอยู่แล้วคุณสามารถติดตามรับฟังบทความเสียงประจำสัปดาห์ โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร พร้อมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนได้ที่ Facebook เวียดนาม Value Investor เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เวียดนาม วี ไอ ดอท คอม และ YouTube ที่ช่อง Vietnam วี ไอ ค่ะ